ก็มีคือช่วงนี้คือแบบขาดรายได้เลยเพราะว่าปกติคือจะขายของขายกล้วยทอดมันทอดอย่างเงี้ยค่ะพอประสบอุบัติเหตุก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยก็จะอาศัยน้องอย่างเดียวถ้าน้องเขามีรายการให้ไปต่อยมวยตามงานวัดอย่างเงี้ยหรือหลวงพ่อเขาช่วยอย่างเงี้ยก็พอได้บ้างเล็กๆน้อยๆอะค่ะ
วันนี้นะคะเราได้รับการร่วมมือจากกองพลพัฒนาที่สามนะคะมาซ่อมบ้านหลังนี้ให้เอา วัสดุในเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคมาช่วยแต่จริงๆแล้วครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่อยู่ในบัญชีของเทศบาลสำรวจให้การช่วยเหลือเนี่ยมาตลอดนะคะเพียงแต่ว่าหลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือของเทศบาลเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำให้คุณภาพชีวิตของเขาเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมได้ประมาณใดเนื่องจากบรรเทา เด็กที่เรียนอยู่โรงเรียนเราได้รับการช่วยเหลือทุนการศึกษาอาหารกลางวันอะไรเนี่ยให้ตลอดนะคะสำหรับคุณยายและบ้านหลังนี้เทศบาลเองก็ลงมาดูแลมาช่วยเหลือตลอดแต่เพียงแต่ว่าครอบครัวมีกันแปดคนนะคะแล้วแต่ละคนที่ทำมาหากินอยู่ก็อย่างคุณยายเนี่ยก็รับจ้างล้างโน่นล้างนี่ลูกสาวก็ไปขายกล้วยทอดหลานชายหลานสาวไปรับจ้างชกมวยต่อยมวยอะไรประมาณนี้คือบ้าน ตรงนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ของกรมเจ้าท่าไม่ไม่ไม่ได้ถูกต้องแต่ประการใดไม่มีที่ของตัวเองนี่คือสภาพของ คนจนในเมืองซึ่งเทศบาลดูแลมาตลอด
ที่รับทราบเขามีความเดือดร้อนก็คือหลังคาบ้านนะฮะรั่วในช่วงหน้าฝนนะฮะเราก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธานะครับท่านสนับสนุนเงินมาให้เรา แล้วเราก็เลยเอามาทำเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่ แล้วก็น้องๆเขาอยากได้มุ้งกับอาหารบางส่วนอะไรเงี้ยเราก็รวบรวมปัจจัย แล้วก็เอามาสนับสนุนให้เขาครับ
แต่หลังจากโซเชียลนะคะ พี่น้องประชาชนได้รับทราบข่าวข่าวทางเทศบาลก็ให้เด็กเปิดบัญชีก็มีเงินช่วยเหลือเข้ามาในระดับหนึ่งตอนนี้กองพลพัฒนาก็มาซ่อมบ้านให้นะคะมาซ่อมบ้านให้แต่จริงๆแล้วเราก็รายงานให้พัฒนาสังคมได้ทราบซึ่งพัฒนาสังคมก็ลงมาดูแล้วก็คงจะมีเงินส่วนหนึ่งมามอบให้ นี่ก็คือการช่วยเหลือภาครัฐนะคะ ที่จะให้เยียวยาแต่ในภาคของสังคมเนี่ยทุกคนก็ถ้ารู้ก็มาบริจาคและมาช่วยเหลือตลอด
ดีใจพูดไม่ถูกเลย <laughs> ดีใจมากค่ะ อยากจะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ เป็นแบบ ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่ว่าคนเราเนาะชีวิตอะตกต่ำได้สูงได้มันก็ต่ำได้แต่ว่าวันนี้ดีใจนะคะที่ทุกคนมาช่วยค่ะอยากขอบคุณมากค่ะ